ความลับเศรษฐี อี พี แรกจะเป็นเรื่องของสภาพแวดล้อมกับความรวยค่ะ โค้ชจะบอกงี้ค่ะว่า โทนี่ โรบินส์นะคะ สอนไว้ว่าการที่เราจะเปลี่ยน state เปลี่ยน state แปลว่าอะไร ไม่ใช่แค่อารมณ์ หมายถึงว่าเปลี่ยนสภาวะทั้งความรู้สึกทั้งอารมณ์ทุกอย่างของเราอะค่ะ ให้เปลี่ยนด้วยกันสามสิ่งก็คือเปลี่ยนร่างกายก็คือการลุกขึ้นมาทำอะไรสักอย่างนะคะ อันที่สองคือเปลี่ยนสภาพแวดล้อมเปลี่ยนโฟกัส อันที่สามก็คือเปลี่ยนการให้ความหมาย ทีเนี้ยโค้ชจะบอกว่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งสถานการณ์แบบนี้มีใครรู้สึกบ้างคะ มีใครเป็นมั่งว่าการที่คุณต้องถูกจำกัดตัวเองอยู่ที่บ้านน่ะ มันทำให้คุณพลังตกมีใครรู้สึกแบบนั้นมั่ง โค้ชจะบอกว่ามันคืออัตโนมัติของระบบร่างกายค่ะ ร่างกายเราจำทุกอย่างเป็นอัตโนมัติ ร่างกายเราจำว่าบ้านคือสถานที่ผ่อนคลาย บ้านคือสถานที่พักผ่อน เพราะฉะนั้นคุณอยู่บ้านน่ะ ต่อให้คุณอยากจะคึก อยากจะฮึกเหิม คุณจะรู้สึกถึงการที่พลังงานมัน drop ลงอัตโนมัติมันคือผลของการทำงานของร่างกายค่ะ มันคือการทำงานของจิตใต้สำนึก มันจดจำว่านี่คือสถานที่พักผ่อนของฉัน ไม่ใช่ที่ทำงาน เพราะฉะนั้นต่อให้คุณคิดว่าเฮ้ยคุณจะ productive แค่ไหน คุณไม่มีทางที่จะ productive เท่าการที่คุณมีโต๊ะทำงานเป็นกิจจลักษณะ เข้าใจโค้ชปะ ทีนี้มันมีเรื่องหนึ่งที่ถามว่าทำไมโค้ชมาทำ อี พี นี้ว่าสภาพแวดล้อมกับความรวย โค้ชจะบอกงี้ค่ะ สภาพแวดล้อมมีผลกับจิตใต้สำนึกมากๆ มากขนาดไหน โค้ชอยากให้คุณฟังเรื่องเล่าเรื่องนี้นะ อันนี้เป็นเรื่องเล่าจากชีวิตจริงที่โทนี่ โรบินส์เล่าให้ฟังตอนที่โค้ชเรียน ยู พี ดับเบิลยู นะคะ เป็นคอร์สที่เป็นแบบสุดปังของโทนี่ โรบินส์ เขาเล่าให้ฟังว่าวันที่เขาถังแตกวันที่เขาไม่เหลือเงินเลยอะแล้วเขาพบว่าตัวเองอะอยู่ในห้องสี่เหลี่ยมแคบๆสภาพเหมือนรูหนูแบบห้องเละห้องสกปรกอะเขารู้เลยว่าถ้าเขายังอยู่แบบนี้ต่อไปอะเขายิ่งต้องจนแล้วเขาก็ยิ่งไม่มีทางออกในชีวิต เพราะเขาไม่สามารถอยู่ในสถานที่แบบนั้นอะแล้วทำตัวเองให้มีพลังงานสูงได้ เขาไม่สามารถ cheer up ตัวเองได้ เขาไม่สามารถทำให้ตัวเองอะจินตนาการถึงสิ่งที่เขาต้องการหรือเห็นความสำเร็จได้เพราะอะไรคะ เพราะหลักฐานมันคาตานึกออกปะหลักฐานมันคาตาว่ามันคือความแบบความไม่เรียบร้อยไม่น่าอยู่รกรุงรังมืดสกปรก เพราะฉะนั้นมันยากมากที่มันมีหลักฐานแบบนั้นแล้วจิตใต้สำนึกมันจะ create ภาพที่แตกต่างสิ่งที่เขาทำค่ะ เขาบอกว่าตอนนั้นเขาไม่มีเงินเลยนะ แต่เขาเลือกอะค่ะ มันจะมีสถานที่เนอะอย่างในอเมริกา จริงๆเมืองไทยก็มีแต่ว่าตอนนี้เนอะเราทุกคนล็อกดาวน์ มันจะมีสถานที่อะที่แบบเป็นร้านอาหาร ริมน้ำที่ให้ความรู้สึกว่าแบบเขาไปดูเรือยอชไปดูเรือของคนรวยทั้งหลายที่แบบจอดอยู่อะซึ่งเขาบอกว่าเขาไปร้านอาหารนั้นนะเขาสามารถทานอาหารแบบไม่ต้องแพงได้แต่ว่าเขาไปเสพอะค่ะเขาไปเสพความรู้สึกมั่งคั่ง เขาไปเสพความรู้สึกมั่งคั่งเพื่อที่เขาจะได้ออกจากความจริงฟังนะเพื่อจะได้ออกจากความจริงที่เขาทิ้งไว้ที่ห้องอะว่าเขาถังแตก ว่าเขาจนว่าเขาแบบมีหนี้ต้องรอจ่ายเขาบอกเขาเอาตัวเองออกไปอะค่ะ แล้วอยู่ตรงนั้นน่ะเสพกับความรู้สึกเสพกับสิ่งที่เขาต้องการจะเห็นน่ะความมั่งคั่งความร่ำรวยความไม่มีจำกัดอะสังเกตปะคะคุณไปมองแม่น้ำคุณไปมองแบบคุณมองพื้นคุณมองคุณมองสีเขียวคุณมองสีฟ้าคุณมองแบบคุณมองธรรมชาติอะ คุณจะรู้สึกถึง ความมั่งคั่งที่ไม่จำกัดเพราะอะไรคะเพราะธรรมชาติอะ มีไม่จำกัดอากาศน้ำ ทุกอย่างมันคือความไม่จำกัด โทนี่โรบินส์บอกเขาใช้เวลาอยู่ตรงนั้นนะคะเสพสิ่งนั้นน่ะ แล้วให้รู้สึกถึงความซาบซึ้งขอบคุณแล้วให้รู้แล้ว boost พลังตัวเองค่ะ boost พลังตัวเองขึ้นมาว่าเฮ้ยแท้จริงแล้วอ่ะเขามีขุมทรัพย์อยู่ในตัวเขาเขามีขุมทรัพย์แห่งความมั่งคั่งอยู่ในตัวเขาโค้ชจะบอกว่าทุกคนมีสิ่งนี้ค่ะทุกคนมีความมั่งคั่งที่ไม่จำกัดมีความเป็นไปได้ที่ไม่จำกัดอยู่ในตัวเราค่ะเพียงแต่บางครั้งเราโดนบีบด้วยสภาพแวดล้อมผู้คนรอบตัวและความเชื่อจำกัดทั้งหลายเก็ตปะ วันนี้เริ่มต้นง่ายๆเลยค่ะถ้าคุณยังปล่อยให้บ้านคุณรกรุงรังคุณจะวิชวไลซ์ว่าคุณเป็นเศรษฐีได้ปะล่ะถ้าบ้านคุณยังรกรุงรังถ้าบ้านคุณยังแบบ คุณจะวิชวไลซ์ว่าคุณแบบใช้ชีวิตเศรษฐีมั่งคั่งร่ำรวยได้ปะล่ะถ้าคุณยังอยู่ในกองขยะเฮ้ยจริงนะคือโค้ชบอกเลยว่าโค้ชเป็นคนหนึ่งที่อันเนี้ยโค้ชได้จากประสบการณ์ของตัวเองเลยนะคือโค้ชอะก็เป็นคนแบบเวลาโฟกัสทำอะไรโค้ชก็จะทำถูกปะคะแต่โค้ชอะบางทีก็ไม่ได้ใส่ใจกับสิ่งรอบข้างจนสามีก็พูดมาคำนึงคือคือเรารู้อยู่แล้วไงว่าเราทำได้เรารู้อยู่แล้วว่าเราหาเงินได้แต่ว่าพอเราจะไปอีก step อีกเลเวลหนึ่งอะจะทำร้อยล้านแล้วไปแบบระดับพันอย่างเงี้ยระดับพันล้านอย่างเงี้ยสิ่งแรกสามีพูดเลยว่าเราจะไปพันล้านได้ไงถ้าเรายังใช้ชีวิตอยู่เหมือนอยู่ในกองขยะอยู่ในสลัมอย่างเงี้ยพอมันเป็นอย่างนั้นเราก็ไม่มีไอเดียไม่ไม่เกิดความคิดนึกออกปะเราก็ไม่ได้รู้สึกว่าสิ่งนี้มันช่วยเพิ่มพลังมันมีแต่ลดพลังเราสิ่งที่โค้ชทำอันแรกเลยค่ะโค้ชตัดสินใจค่ะตอนที่โค้ชรู้สึกว่าเฮ้ยฉันต้องไปอีกขั้นแล้วสิ่งที่โค้ชทำอันแรกเลยคือโค้ชตัดสินใจง่ายที่สุดเลยคือเก็บบ้านของคุณค่ะเก็บบ้านทำความสะอาดบ้านอันเนี้ย โค้ชบอกเลยนะว่าเป็น key ที่ไม่ใช่แค่โทนี่โรบินสอน อยู่ในวิดีโอ The Secret ด้วยถ้าใครดูโค้ชเรียนเรื่อง Self Love กับเจเน็ต key หนึ่งที่เขาสอนเลยค่ะ คือถ้าบ้านคุณยังรกอยู่ มันคือการติดขัดของพลังงาน คุณจะไม่มีทาง flow ทางด้านการเงิน ตอนนั้นโค้ชก็ยังไม่ get นะ คือคือเรียนมาแล้วก็ยังไม่ get นึกออกปะเขาก็บอกว่าไม่เกี่ยวกันหรอก เขาบอกว่าคุณไปดูเลยคนรวยคนมั่งคั่งอ่ะ มีใครบ้างที่บ้านรกรุงรัง คุณไปบ้านเศรษฐี คุณดูบ้านคนรวยตามนิตยสาร คุณดูบ้านคนสำเร็จ มีใครบ้างที่บ้านรกรุงรัง เศรษฐีทุกคนรู้ ใช่ ถ้าบ้านรกคือการติดขัดของพลังงาน เพราะอะไรคะ เพราะประสาทสัมผัสของมนุษย์ที่เรารับรู้อยู่ตลอดเวลา นี่คือเหตุผลค่ะว่าทำไมสภาพแวดล้อมที่คุณอยู่อ่ะ คุณไม่จำเป็นต้องใช้ของแพงเวอร์วัง แต่มันต้องเรียบร้อย มันต้องสะอาดสะอ้าน มันต้องดูแล้วทำให้คุณเชื่อได้ ว่าคุณมั่งคั่ง เข้าใจใช่ปะ คุณต้องเห็นแล้วไม่ขัดหูขัดตา คุณต้องเห็นแล้วไม่ทำให้พลังงานคุณตกลง และนี่คือเหตุผลเลยที่กูรูหลายๆคนบอกว่าเฮ้ยคุณอยากมั่งคั่งร่ำรวย คุณเอาตัวเองไปอยู่กับธรรมชาติ คุณเอาตัวเองไปอยู่กับน้ำ คุณเอาตัวเองไปอยู่กับต้นไม้ ไปอยู่กับพื้นที่ที่มันโปร่งๆ เพราะอะไร เพราะธรรมชาติค่ะ ด้วยธรรมชาติ ด้วยตัวของธรรมชาติเอง มันแปลความหมายว่ามั่งคั่งค่ะ เพราะร่างกายมันจดจำไปแล้วค่ะ ความมั่งคั่งมันอยู่ในอนูเซลล์ของร่างกาย มันอยู่ใน memory มันอยู่ในเซลล์ memory แล้วมันสามารถดึงความรู้สึกนั้นกลับมาใหม่ได้ทุกครั้งที่คุณเห็น สัญลักษณ์ของสิ่งนั้น เพราะฉะนั้นนะคะ บอกเลย key แพงนะ ตอนนี้ใครแบบพอจะไหวนะ เอาตัวเองไปพักโรงแรมดีๆ ที่คุณรู้สึกว่าคุณอยากเสพทุกอย่าง ตั้งกงตั้งกล้องถ่ายภาพ ถ่ายวิดีโอถ่ายไว้ ถ่ายไว้ให้ตัวเองเนอะ ได้แบบจดจำความรู้สึกนั้นนะคะแล้วก็จัดสภาพแวดล้อมของคุณนะ ให้คุณรู้สึกได้ถึงความมั่งคั่ง ให้คุณรู้สึกว่าเนี่ยฉันอยู่ในดินแดนแห่งความมั่งคั่งตลอดเวลา บอกย้ำเลยนะ ตลอดเวลา ส่วนใครนะคะ ที่แบบอยากที่จะแบบ เอ้ยยังมีข้อจำกัดเยอะค่ะ โค้ชยังรู้สึกติดติดอยู่นะคะ ตอนนี้โค้ชก็ มีเปิดรับ private coaching นะคะ แล้วก็โค้ชก็มีคอร์สนะ ที่สอน mindset การเงินนะคะ คอร์ส advanced mindset การเงิน ที่จะเปิดเป็นคลาสสุดท้ายแล้ว เพราะว่าเดี๋ยวต่อไปโค้ชจะเปลี่ยนรูปแบบการสอนนะ เพราะว่าตอนนี้โค้ชอย่างที่บอกเนอะจะไปโฟกัส นักธุรกิจที่อยากทำเป้าธุรกิจไปหลักร้อยล้านนะคะ โค้ชก็จะเปลี่ยนโฟกัส เพราะฉะนั้นคอร์สที่โค้ชจะสอนก็จะน้อยลง จะเลือกคนเอาจริงเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นคอร์สตอนนี้นะคะ ทักมาสอบถามรายละเอียดได้นะคะ private coaching ก็ตอนนี้โค้ชจบ เอ็น แอล พี practitioner นะคะ แล้วก็ด้วยความรู้เรื่องเกี่ยวกับปมการเงินของโค้ชเนี่ย โค้ชบอกเลยว่าการ coaching ของโค้ชอะมันช่วยเปลี่ยนเซลล์ของคุณในระดับลึก ช่วยเปลี่ยนความเชื่อของคุณในระดับลึกได้นะ เพราะฉะนั้นก็ทักมาได้ค่ะ สอบถามรายละเอียดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคอร์สออนไลน์ คอร์สผ่าน Zoom หรือว่า private coaching นะคะ